กัวซาผิดเราทำให้หน้าเหี่ยวเป็นไปได้ด้วยหรอ อย่างแรกต้องถามก่อนนะคะว่ากัวซาผิดที่ว่าเนี่ยเราทำท่าไหนทำไมถึงเรียกว่ามันผิด ถ้าเราไม่อยากกัวซาผิด เพราะงั้นเราจะต้องเรียนรู้ก่อนนะคะว่าการกัวซาที่ถูกต้องต้องทำยังไง step หนึ่งทำความสะอาดแผ่นกัวซา สอง ลงสกินแคร์อะไรก็ได้ให้ทั่วทั้งผิว หรือว่าจะเป็น oil ก็ได้นะ สาม กัวซาให้ถูกขั้นตอน และทิศทางของการกัวซาก็คือง่ายมาก จากล่างขึ้นบน จากในออกนอกแค่นั้นเองค่ะ หลังจากกัวซาเสร็จก็ทำความสะอาดแผ่นกัวซา ถ้าใครลงเป็น oil ก็จะต้องล้างหน้าออก แต่ถ้าใครลงเป็นแบบสกินแคร์เนี่ยไม่ต้องล้างนะคะ จากที่เราบอกไปเมื่อกี้เราคิดว่าทุกคนน่าจะเข้าใจพื้นฐานกันหมดแล้วนะว่าการกัวซาที่ถูกต้องเนี่ยทำยังไงอ่ะทีนี้ลองย้อนกลับไปที่คำถามนะคะว่ากัวซาหน้าผิดจะทำให้หน้าเหี่ยวได้จริงหรอคำตอบก็คือมีโอกาสเป็นไปได้ค่ะ เพราะถ้าเรากัวซาหน้าโดยที่ไม่ลงสกินแคร์ลงที่ผิวก่อนเนี่ยมันอาจจะเกิดการเสียดสีนะคะเรามีโอกาสเกิดริ้วรอยขึ้นได้ด้วยนะ และอีกอย่างนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่กัวซาตามทิศทางพื้นฐานที่เราบอกไป มันจะยิ่งไปตามแรงโน้มถ่วง เวลาหน้าเราเหี่ยวนะคะ ก็คือทิศทางมันจะตกลง